สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาข่าวในแวดวงยานยนต์ของคุณกับ Speed News และคุณชัญญาภากรพัฒน์และดิฉันพัชชาพิญญาวาสค่ะเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
มี สอง ช่องทางนะคะในการรับชมรายการของเราค่ะ นอกจากที่จะชมได้ทาง True Vision ช่อง เจ็ดสิบสอง แล้วนะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะ
ค่ะ
คือ ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดแชนแนลไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ Speed News จะไปเริ่มต้นกันที่ประเด็นฮอตตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
อืมค่ะ
เรื่องราวของขสมกที่จะขึ้นค่าโดยสารไหม จะตรึงไปจนถึงเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จะมีบทสรุปออกมาเป็นอย่างไรเนี่ย ตอนนี้ไปดูเรื่องนี้กันก่อนค่ะ ขสมกเขาก็บอกว่าเขาก็จะเร่งนะคะ ศึกษาข้อมูลการลดค่าธรรมเนียมของเที่ยววิ่งนะคะ รวมถึงจะไปปรึกษากับบริษัทเอกชนต่างๆ ในการหาทางออกในเรื่องนี้ด้วยค่ะคุณสมชัยสิริวัฒนโชค อธิบดีกรมการขนส่งทางบก ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการบริหารกิจการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือว่าขสมกนี่นะคะ เขาก็เผยว่าเรื่องของการลดค่าธรรมเนียมเที่ยววิ่ง หรือว่าค่าขาที่ผู้ประกอบการรถร่วมขสมก ได้ยื่นเรื่องไปที่ขสมกมาก่อนหน้านี้นั้นนะคะ โดยปัจจุบันได้มอบหมายให้คุณโอภาสเพชรมุนี ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของขสมกไปทำความตกลง ร่วมกับผู้ประกอบการรถร่วมนะคะ รวมทั้งทำการศึกษาข้อมูลในเรื่องดังกล่าวให้แล้วเสร็จ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะได้นำเสนอให้ที่ประชุมคณะกรรมการพิจารณากันต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับค่าขาที่ผู้ประกอบการรถร่วมขสมกต้องจ่ายให้กับทางขสมกในปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือรถโดยสารธรรมดาหรือว่ารถร้อน ซึ่งจะต้องจ่ายวันละ สามสิบห้า บาทต่อคันค่ะ และรถปรับอากาศนะคะ วันละ หกสิบ บาทต่อคันนะคะ ก็จะตกลงกันได้อย่างไรเนี่ยทาง Speed News ก็จะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งนะคะอืม
ค่ะไปต่อกันที่สถานการณ์ด้านพลังงานกันบ้างดีกว่านะคะช่วงที่ผ่านมาราคาน้ำมันนี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ
ค่ะ ขึ้นลงลง
แต่ว่าจะเน้นไปทางทางด้านขึ้นมากกว่านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางด้านของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะคะ ก็เลยออกมาเปิดเผยค่ะว่าไทยตอนนี้นะคะมีการผลิตก๊าซสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ พร้อมกันนี้ก็แสดงความเป็นห่วงนะคะว่าอีกใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าไม่สามารถหาแหล่งผลิตใหม่ได้ ปริมาณสำรองก็จะลดลงค่ะโดยนายทรงภพพลจันทร์อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ เปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการปิโตรเลียมนะคะ ที่มีนายนอคุณสิทธิพงศ์ปลัดกระทรวงพลังงานเป็นประธานค่ะว่า สถานการณ์ด้านการจัดหาและพัฒนาปิโตรเลียมในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเทศไทยมีอัตราการผลิตปิโตรเลียมเท่าเทียบเท่ากับน้ำมันดิบทั้งสิ้น แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาร์เรลต่อวันค่ะ หรือว่าคิดเป็นประมาณร้อยละ สี่สิบสาม ของความต้องการใช้ในเชิงพาณิชย์ของประเทศ ซึ่งก็นับว่าเป็นอัตรากำลังการผลิตสูงสุดของประเทศแล้ว โดยแบ่งเป็นการผลิตก๊าซธรรมชาติ สามพันห้าร้อยสามสิบสอง ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ก๊าซธรรมชาติเหลว เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่ บาร์เรลต่อวัน และน้ำมันดิบนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาร์เรลต่อวันทั้งนี้จะสามารถรักษากำลังการผลิตในระดับดังกล่าวไปได้อีก ห้า ปีเท่านั้น หรือถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ซึ่งหากไม่สามารถจัดหาแหล่งอื่นๆมาเพิ่มเติมกำลังผลิตก๊าซธรรมชาติ จะเหลือเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน หลังจากปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้า ส่วนรายได้ค่าภาคหลวงนะคะปิโตรเลียมปีนี้จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ล้านบาท ทำสถิติสูงสุดต่อเนื่องเป็นปีที่สอง หรือเพิ่มขึ้นร้อยละสิบจากปีก่อน ที่มีรายได้ หกหมื่น ล้านบาท ซึ่งล่าสุดนะคะรายได้ค่าภาคหลวงตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงกรกฎาคมอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็สอดคล้องนะคะกับการที่ ช่วงที่ผ่านมาก็มีการออกรถใหม่กันนะคะไม่เว้นแต่ละวันเลยก็ทำให้การผลิตก๊าซธรรมชาตินี่ก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์
อืม ค่ะ ค่ะ พูดถึงเรื่องราวของพลังงานอะไรต่างๆนานานี่นึกถึงบริษัทปตท.นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอีก สองสาม ปีที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็น เอ อี ซี ของบ้านเราเนี่ยนะคะ ปตท.ก็เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ โดยตอนนี้นั้นนะคะ ปตท.เขาเตรียมที่จะควบรวมบริษัทในเครือกว่า สองร้อย บริษัททีเดียวนะคะ เป็นการลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการตอบรับการเป็น เอ อี ซี ในปี ห้าแปด ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการสนับสนุนราคาพลังงานในประเทศหลังเข้าสู่ เอ อี ซี นั้น รัฐบาลก็จะต้องพิจารณาค่ะว่าจะทยอยปรับขึ้นราคา หรือว่าจะตรึงราคาพลังงานไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้มีผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุดค่ะ คุณสุรงค์บุญกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ เขาได้บอกว่าปตท.นั้นมีแผนที่จะควบรวมบริษัทในเครือกว่า สองร้อย บริษัท ให้มีจำนวนลดลงนะคะ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็เพิ่มศักยภาพการแข่งขันในอนาคต โดยจะนำเอาบริษัทที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ไม่ได้ดำเนินกิจการ รวมถึงบริษัทที่ทำงานซ้ำซ้อน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทลูกในต่างประเทศจะมีอยู่ประมาณ สามสิบ บริษัทนะคะ อย่างเช่น มีอยู่ในจีน มาเลเซีย และก็ฟิลิปปินส์เป็นต้นค่ะ ที่ว่าตั้งขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าไปดำเนินธุรกิจในประเทศนั้นๆนะคะ ทางด้านของคุณไพรินทร์ชูโชติถาวร ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เขาก็ได้บอกถึงเรื่องนี้นะคะว่าปตท.นั้นมีนโยบายที่จะลดขนาดบริษัทในเครือปตท.เพื่อตัดการลงทุนที่ไม่จำเป็นลงนะคะ รวมไปถึงเพื่อที่จะทำให้กลุ่มปตท.นั้นมีความคล่องตัวในการดำเนินกิจการ และยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในอนาคตด้วยนะคะนอกจากนี้ยังลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจโลก เบื้องต้นก็จะตรวจสอบดูนะคะว่ามีบริษัทใดที่เป็นบริษัทขนาดเล็ก จะสามารถควบรวมกิจการกันได้หรือไม่นะคะ หรือว่ามีความจำเป็นหรือไม่ที่จะดำเนินกิจการต่อไป อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ
สำหรับเรื่องการสนับสนุนราคาพลังงานในประเทศนั้นนะคะ รัฐบาลมีการอุดหนุนราคา แอล พี จี ก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือ เอ็น จี วี และราคาน้ำมันดีเซลให้ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร แต่จะสิ้นสุดลงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป หลังจากมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี แล้วก็คาดว่ารัฐบาลจะต้องดำเนินนโยบายราคาตลาดเป็นเรื่องแรก ซึ่งในส่วนของประเทศอินโดนีเซียเองนะคะ ก็มีการประกาศลอยตัวราคาน้ำมันแล้ว เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ เอ อี ซี โดยในส่วนของประเทศไทยนั้นรัฐบาลก็ต้องพิจารณาดูนะคะว่าจะใช้วิธีในการทยอยปรับขึ้นราคาพลังงาน หรือจะตรึงราคาพลังงานไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วค่อยปรับขึ้นราคาทีเดียว ซึ่งหากเป็นวิธีหลังนะคะ ก็จะทำให้ประชาชนหรือผู้ประกอบการอาจจะปรับตัวไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าอาจจะต้องมีการปรับราคาพลังงานในอัตราที่สูงมากค่ะ การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยก็โฟกัสตัวเองนะคะ เป็นแหล่งศูนย์กลางการเดินทางไปทั่วทุกภูมิภาคใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องของต้นทุนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ก็มีการขึ้นค่าแรงไปแล้ว สามร้อย บาท ก็จะอาจจะทำให้เสียเปรียบทางด้านการแข่งขันไป
อืม ค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้องมาคอยลุ้นกันต่อไปนะคะว่านโยบายของรัฐบาลรวมไปถึงความร่วมมือของทั้งภาคเอกชนบริษัทต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
จะนำพาบ้านเรานะคะ ให้สู่ความเรียกว่าเป็นหนึ่งได้ไหมคุณกวางเนาะใน เอ อี ซี เลยนะคะนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปพักกันในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมดีๆจาก Yamaha มาฝากกันค่ะ จะมีการเปิดฉากความเร้าใจกับสุดยอดเกมส์ automatic นะคะสำหรับกิจกรรม Motor Sport Style Gymkhana ภายใต้ชื่อว่า Yamaha Automatic Gymkhana สองพันสิบสอง นะคะ งานนี้จะมีการชมรถ Yamaha ที ที เอ็กซ์ หลากหลายไอเดียจากสำนักแต่งชั้นนำประชันฝีมือของเหล่านักบิดด้วยนะคะ ซึ่งเป็นนักบิดจากจิมคาน่าเพื่อเฟ้นหาที่สุดของประเทศด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจในงานนี้อีกนะคะ เป็นการประชันฝีมือนักบิด เพื่อหาสุดยอดนักแข่งขั้นเทพแล้วเนี่ยเราจึงยังจะพบกับโชว์สุดแนวนะคะ เรียกว่า All Street Battle Show ซึ่งมีดีกรีแชมป์ระดับโลกทีเดียวนะคะนอกจากนี้ยังมีการล้างรถโชว์ล้างรถของ
ค่ะ อืม
Yamaha ที ที เอ็กซ์ ด้วยสาวสวยสุดเซ็กซี่ จะเซ็กซี่ขนาดไหนก็ต้องไปติดตามชมบรรยากาศในงานนะคะ แล้วก็ยังมันไปกับ ที ที เอ็กซ์ Bike Stunt Show นะคะ พร้อมกับมีรางวัลกิจกรรมต่างๆ มากมาย ปิดท้ายความสนุกสุดมันกับคอนเสิร์ตมันๆจาก Buddha Bless ด้วยนะคะ
อืม
ระเบิดความมันกันสนามที่สามเนี่ยไปกันที่ณลานทุ่งศรีเมือง
ค่ะ
จังหวัดอุดรธานีนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ
อืม มีวง Buddha Bless ไปด้วยงานนี้ก็รับรองความมันได้นะคะว่าต้องมันกันแน่นอนอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะ
นะ ค่ะ
คุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันวิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคีปีที่ แปด นะคะ ซึ่งเป็นการจัดงานระหว่าง Honda นะคะ ร่วมกับสพทค่ะ มาชมบรรยากาศกันค่ะ